อันดับแรกให้นึกถึงภาพพระพุทธรูปคือภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้าเนี่ย จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินให้ทำเรื่อยๆไป ขอประทานอภัยครับ ผมจะเล่าถึงวิธีการที่ผมทำมาในการก่อนในการก่อนผมใช้วิธีการอย่างนี้ ผมจะเดินไปไหนผมจะนั่งที่ไหนผมจะนอนที่ไหนก็ตาม ถ้าว่างจากอารมณ์อื่นนิดผมจะจับภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูป อย่างใดอย่างหนึ่ง <coughs> ให้เห็นอยู่ในอกตลอดเวลา ผมเดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระไม่รู้ละผมใช้เขาตลอดวัน แล้วก็เป็นเรื่องตลอดวันจริงๆก่อนจะดูหนังสือผมต้องเห็นว่าภาพพระพุทธเจ้าก่อนทำให้จิตสบายเป็นไปไหนจะพูดใครจะเข้าโรงเรียนจะสอนนักเรียน ผมเห็นภาพพระพุทธเจ้าตลอดบางครั้ง เห็นทั้งในอกไม่เห็นทั้งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคลุมตัวผมตั้งแต่ศีรษะลงมานั่งครอบเลยไอ้ภาพอย่างนี้ถ้าคนอันธพาลที่บอกจะเอามาจากไหนเป็นภาพอุปาทานก็ช่างเถอะ เราทำจิตสะอาดนึกว่าเป็นอย่างนั้นเห็นภาพอย่างนั้นจริงๆก็แล้วกัน ผลใหญ่จะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นคือต้องการรู้อะไรรู้ได้ทันทีสมมติว่าถ้าเราอยากจะรู้จักสถานที่นี้ ว่าสถานที่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้านเมืองสวยสดงดงามขนาดไหนมีใครเป็นคนสำคัญ สมัยนั้นมีความสุขมีความทุกข์เป็นประการใด เป็นประการใดเราก็ต้องการทราบ ภาพนั้นก็จะปรากฏกับเรา เมื่อภาพนั้นปรากฏกับเราเราก็เชื่อมั่นทันทีว่าภาพปรากฏครั้งแรกให้เชื่อทันทีว่านั่นของจริง แต่นี้เมื่อภาพปรากฏอย่างนั้นแล้วอย่าเพิ่งไว้ใจตัวเอง ว่าภาพที่เห็นนั้นจะจริงหรือไม่จริง จะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันเราก็ใช้อารมณ์แบบนี้ถามว่าตัวของอะไรบ้างที่มีความสำคัญสักอย่างหนึ่ง แม้จะไปโถแตกๆชามแตกๆจะซุกอยู่ไหนฝังอยู่ไหนซึ่งไม่ลึกนัก พอจะคุ้ยเขี่ยได้ในสถานที่นี้มีไหม ถ้าภาพนั้นคือปรากฏขึ้นกับใจของเรา แล้วก็บอกสถานที่ว่าที่ตรงนี้มีอย่างนั้นเดินไปจุดนั้นทันที ขุดคุยดูของที่เราเห็นภาพมันมีจริงไหม ถ้ามีจริงนั่นแสดงว่าภาพอตีตังสญาณของเราถูกต้องหมด เวลานี้เราใช้ปัจจุบันสญาณญาณปัจจุบัน ว่าในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างมีความสำคัญที่ไหนอันนี้ต้องทำให้คล่อง ต้องทำเรื่อยๆจะลืมว่าเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ อาจจะผิดบ้างอาจจะถูกบ้างไม่ต้องกลัว แบบเราเรียนหนังสือ ก็จะเขียนหนังสือเป็นตัวขึ้นมาได้มันก็ผิดผิดถูกถูก เขียนเป็นตัวบ้างไม่เป็นตัวบ้างเขียนถูกบ้างเขียนผิดบ้าง เมื่อทำบ่อยๆคล่องเรานึกจะเขียนอะไรก็เป็นไปตามใจเรานึก อย่างคนที่เขายิงปืนแม่นก็เหมือนกัน ความจริงเขาไม่ได้แม่นจากท้องมารดา ออกมาก็ยิงปืนแม่นได้ทันทีไม่ใช่อย่างนั้น เขาต้องซักต้องซ้อมต้องใช้กระสุนก็มากๆนับเป็นร้อยเป็นพันนัด ความคล่องตัวยิงแม่นเหมือนจับวางยังปรากฏขึ้นชั้นใด การฝึกฌานสมาบัติก็เหมือนกันก็เหมือนกันแล้วที่พูด แล้วก็ผลที่สุดก็ต้องทำอย่างนี้นะครับทำเหมือนคนบ้าทำมาเรื่อยๆไป เราบ้าเข้าไปหาความดี เราบ้าดีแต่ทำลายบ้าชั่วทำลายกิบ้าชั่วคือกิเลส ทำเรื่อยๆไปอย่างนี้จิตจะเพลิดเพลิน อย่างประวัติศาสตร์ต่างๆที่เขาเขียนไว้ ถ้าเราหยิบประวัติศาสตร์ขึ้นมาอ่านไปตามเขาเขียนก่อน หลังจากนั้นก็วางหนังสือจิตย้อนเข้ามาทบทวนสภาพเดิม ว่าตามประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้นั้นความจริงภาพจริงๆเป็นยังไง ดูความสุขความทุกข์ของคนเหมือนกับดูหนัง ภาพถอยหลังไปที่ยังมีความสุขแค่ไหนก็ยังมีความทุกข์แค่ไหนทำให้ชินทำให้คล่อง สำหรับความเป็นทิพย์ของจิตนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาทรงตรัสว่าต้องทำบ่อยๆ ความจริงทำให้คล่องทุกๆวันน่ะดี มันจะมีการคล่องตัวนำเข้าความเป็นทิพย์ปรากฏกับจิตเป็นประจำ ความเป็นทิพย์จะปรากฏเป็นกับจิตเป็นประจำและก็แม่นยำก็คือต้องทรงกำลังความดีของจิต ตามที่กล่าวมาแล้วว่าหนึ่งอย่าให้ รักษาสะเก็ด รักษาเปลือกรักษากระพี้รักษาแก่นความดีในพุทธศาสนาไว้ อาการต่างๆที่ต้องสัมผัสกับเราบางทีไม่ต้องใช้กำลังสมาธิใดๆพอมีอารมณ์สบายปุ๊บอารมณ์สิ่งนั้นจะปรากฏทันที ถ้าภาพนั้นปรากฏให้เชื่อทันทีโดยที่เราไม่นึกไว้ก่อนว่าเป็นของจริง และก็สังเกตไว้จะเป็นความจริงและไม่เป็นความจริง บางครั้งถ้ากำลังใจยังต่ำยังเป็นทาสของนิวรณ์อยู่บ้าง บางครั้งก็จะถูกอารมณ์หลอนเหมือนกัน ฉะนั้นจะต้องพยายามระงับนิวรณ์ไว้ทุกขณะจิตที่เราต้องการ นั่นก็หมายความถ้าเป็นพระนี่มีความจำเป็นอย่าให้นิวรณ์รบกวนเกินไป เมื่อทำได้อย่างนี้ญาณในอดีตญาณรู้ในอดีตในที่สิ่งที่ล่วงมาแล้วมันจะไม่พลาดมีความสนุกสนานมาก ใครเขาพูดอะไรก็ช่างเขาเถอะแล้วก็รับฟัง พร้อมกับที่เรากำลังนั่งฟังเขาพูดก็ใช้จิตทบทวนไปทันที อย่างอดีตใกล้ปัจจุบันเขาบอกเมื่อวานนี้เมื่อกี้นี้คนวันว่าอย่างนั้นคนนั้นทำไอ้นี่ เราก็อย่าไปคัดค้านเขา ตั้งใจอย่างเดียว ว่าถ้าหากว่าที่สิ่งเขาพูดมันจริงและไม่จริงเราต้องการทราบ พอต้องการทราบเท่านั้นทั้งที่ปากเราคุยจิตมันก็รู้ได้ ภาพเหล่านั้นมันจะเกิดกับจิตทันทีและจะทราบว่าเสียวาจาที่เขาพูดเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง มันมีความจริงและไม่มีความจริงเพียงใด อันนี้เป็นประโยชน์ใหญ่มากบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เหตุการณ์ในอดีตรู้ได้ทั้งคนของคนของสัตว์และของวัตถุ ก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เราไม่ติดในโลก ทั้งนี้เพราะอะไร ใครที่ไหนที่มีความสุขความทุกข์มีอำนาจนาบารมี ต่างคนต่างก็ตายหมด คนทั้งหลายเหล่านั้นก็จำนวนก็ไม่น้อยสมัยนั้นเขาก็ตายกันหมด ทรัพย์สินต่างๆที่หาด้วยความเหนื่อยยากแต่รบราฆ่าฟันกัน แย่งทรัพย์สินกันแย่งคนรักกันแย่งสถานที่กันแย่งความเป็นใหญ่กัน ในที่สุดต่างคนต่างตายหมด แล้วเราล่ะ จะนั่งเมาสถานที่นั่งเมาบุคคลนั่งเมาทรัพย์สินนั่งเมานาจวาสนา แล้วมันจะดีตรงไหน ในที่สุดเราก็ตาย เป็นปัจจัยเกิดความเบื่อหน่ายในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของคน เห็นหน้าปั๊บยินชื่อปั๊บต้องการรู้อดีตรู้ต้องการรู้ทันที ว่าอดีตของบุคคลผู้นี้ที่อดีตคำว่าอดีตคือเวลาที่ผ่านมาแล้ว แม้แต่หนึ่งวินาทีก็ถือว่าเป็นอดีตถอยหลังไป จะยาวจะสั้นหรือไม่สำคัญว่าคนนี้เขามีจริยาเป็นยังไงมีนิสัยเป็นยังไงมีอารมณ์ใจเป็นยังไง ถ้าต้องการรู้อารมณ์ใจก็รู้ได้ความเป็นทิพย์ของจิตเราเรียกว่า เจโตวิริยญาณ ความจริงไม่มีอะไรเลยครับความเป็นทิพย์ของจิตอย่างเดียวเรารู้หมด